อีกไม่นานปีนี้คือปีที่แล้ว อีกไม่นานปีหน้าคือปีนี้ อีกไม่นานปีที่แล้วคือปีสองปีที่แล้ว อีกไม่นานสองปีที่แล้วคือสามปีที่แล้ว อีกไม่นานสามปีที่แล้วคือสี่ปีที่แล้ว ช่วงเวลาแต่ละอย่างผ่านไปไวเหมือนโกหก ที่เป็นคำพูดหนึ่งที่ยังจะติดหูทุกคนได้หลายครั้ง และคลิปนี้หวังว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ ซึ่งจะขอบอกว่ากล้องจะดูสั่นๆ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มือไม่ค่อยนิ่ง ใครที่โชคดียังมีชีวิตอยู่จนถึงปีนี้ ปีหน้า อยู่จนถึงสิ้นปี ถือว่าคุณนั้นโชคดีมากแค่ไหนแล้ว บางคนที่เสียในปีนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาฉลองกับพวกเราเลย ก็น่าสงสารเขา ขอให้คนที่รักกันอยู่ด้วยกันไปจนเฒ่าจนแก่ ขอให้คนที่จนอยู่อยู่ก็กลายเป็นมหาเศรษฐี ใครที่ทำงานขอให้ทำได้มีเงินตลอดไป ส่วนใครที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ไปสู่ภูมิภพที่ดี ขอให้เจอสิ่งที่สวยกว่าโลกนี้ ขอให้สิ่งอะไรที่โหดร้ายหายไป และขอให้ผมเรียนเก่งๆ และประสบความสำเร็จในหลายด้าน ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีหรือไม่ดี แต่ก็ต้องขอบอกลา มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุด เท่าที่เราเคยเจอมานี้ การที่รอปีใหม่นี้มาเพื่อไปบางครั้งอยู่บ้านก็อาจจะได้บุญเปล่าๆ ถ้าเราสวดมนต์ สรุปแล้วปีนี้จะดีหรือไม่ดี แต่ก็ขอว่าบอกลากันไปด้วยดีเถิด